ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องสิน พารวย ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาก็สิมาสรุปอ่าเลขเด่นบนสรุปโค้งสุดท้ายประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครับกลับมาเบิ่งเลขครับ สรุป บน โค้งสุดท้ายครับ สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกแปด สองห้าหกแปดนะครับ เด่นศูนย์กับเจ็ดครับ วิ่งศูนย์ เด่นศูนย์กับเจ็ดวิ่งศูนย์ครับ วิ่งศูนย์ เลขจับคู่ หาคู่ครับ สุดวัดดวงเนาะครับเนาะสุดวัดดวงหาคู่ครับ สุดวัดดวง สุดวัดดวงหาคู่ครับ ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าห้า หนึ่งเจ็ดครับ สุดวัดดวงหาคู่ครับ เน้นสองคู่ครับ ศูนย์ห้าสี่ศูนย์เก้าเจ็ด เน้นสามคู่ครับ ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ เก้าเจ็ดครับ เน้นสามคู่ครับ ครับ หลังจากลดมาหลายงวดเนาะครับเนาะงวดนี้ก็อย่าหยุดอย่าลดเด้อครับ ขอให้เขาเด้อครับเรื่องงวดนี้ อ่า เอฟ ซี กันพากันนี้บ่เจ้าเนาะครับเนาะ ผู้ที่ยังอยู่ก็ขอขอบอกขอบใจ หลายเด้อครับยังที่ยังกดไลค์กดแชร์ช่องสินพารวยอยู่เพราะว่าเรียกพวกเขามาหลายงวดนะครับ อ่าปีนี้เริ่ม เริ่มปีใหม่นะครับปีหกแปด น่าสิเข้าไปเรื่อยนะครับ ในคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ หลังจากเลขหวยออกแล้วก็สิลงเลขเด่น เด่นบนคงที่ ใช้ได้ต่อชีพนะครับก็สิลงให้ไหมหลังจากลงไปสูตรหนึ่งแล้วครับก็สิลงไปอีกสูตรที่สองนะครับเนาะ เป็นเลขเด่นบนคงที่พ่อแม่พี่น้องก็ อยากได้ก็กดติดตามไว้ได้ครับผมก็จะเอามาลงให้นะครับเนาะ เด่นสามตัวครับ สามตัวกับซิมี่ อ่าเน้นสองคู่ครับ สามตัว สามตัวซิมี่ เก้า ศูนย์ห้า เก้า สี่ศูนย์ เอาสามตัวสองคู่เท่านี้ครับ ถ้าพอได้เจ้าเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดด้วยครับ ศูนย์เก้าเจ็ด ถ้าเอาสามตัวเนาะครับเนาะ ถ้าเจ้า อีกคู่หนึ่งก็เป็นศูนย์เก้าเจ็ดครับ แต่มันเต็มหน้ากระดาษก็เลยมาเอาแค่สองคู่เนาะครับเนาะสำหรับเลข เด่นบนสรุปโค้งสุดท้ายประจำงวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ พ่อแม่พี่น้องก็ แคปหน้าจอครับถ้ามักถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ส่องสินพารวยนำเด้อครับ เป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ ขอประกาศอีกครั้งเนาะครับพอได้อย่างไรเด็กเด่นบน คงที่ เด็กเด่นบนคงที่ใช้ได้ตลอดชีพ ปีหกแปด หรือว่าปีต่อๆไปเนาะครับเนาะเป็นเลขเด่นประจำเดือน ผมก็จะมาลงให้ในคลิปอ่าหลังหลังหลังจากหวยออกแล้วเนาะครับ เอามาลงให้เนาะครับ ว่าสิลงก่อนเลขออกก็ลงบ่ทันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่บ่มีอย่างไรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน จงโชคดีมีชัยทุกคนถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเด้อครับ สวัสดีครับ